สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับ Mortal Kombat X แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Ermac นะครับ ด้วยคีย์บอร์ดนะ หลังจากที่ไม่ได้เล่น Mortal Kombat X มาเลยตั้งแต่ลงคลิป Predator ไปนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Ermac กัน วันนี้ผมจะมาเล่นใน Klassic Tower นะครับ ซึ่งเป็น Tower เนื้อเรื่องย่อยเนื้อเรื่องย่อนั่นเองนะครับ มาทำความรู้จักแบบย่อๆกันก่อนดีกว่านะ Ermac เนี่ยเขาก็เป็นนักสู้ที่แบบถูกสร้างโดยชาวข่านนะครับ ใช้ Dark Magic สร้างขึ้นมา โดยเขาแบบว่าถูกรวบรวมจากวิญญาณของนักรบหลายพันคนเลย Ermac เนี่ยคือแบบมีวิญญาณหลายคนมาก นักรบหลายคนอยู่ในตัวเขานั่นแหละ จะโจมตีด้วยพลังจิตหรือว่าแบบพลังวิญญาณนะนะ Ermac นี่ก็รับใช้มาสามแผ่นดิน เขาจะรับใช้แล้วก็มีความที่แบบไง ความจงรักภักดีกับคนที่เป็น Outworld Emperor นะ ใครที่เป็นผู้นำเขาก็พร้อมที่จะติดตาม คนแรกที่เขาเริ่มรับใช้ก็คือชาวข่านนั่นเอง คนที่สร้างเขาขึ้นมานะครับ ต่อไปก็มิรีน่ารับใช้อยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็ไปรับใช้โคโตข่านนั่นเอง แต่วันนี้เราจะมาลุยกันด้วยชุดคลาสสิกนะ เป็นชุดที่ดูเท่และดูดีมากๆเลย ผมชอบมากๆ น่าเสียดายที่เขาไม่ได้ไปโผล่ในภาค สิบเอ็ด แต่ว่าแบบมี fight move ไปโผล่ในของตัวละครแชงซุงนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันนะ มา ตอนนี้เราอยู่ใน Klassic Tower นะ ภาค สิบ นี่มันเลือกจำนวนไม่ได้เลย มันมีแค่แบบ สิบ ตัวนะครับ แม้ว่าจะเป็นแค่เนื้อเรื่องย่อยก็ตาม ภาค สิบเอ็ด นี่มีให้เลือก ห้า แปด แล้วก็ สิบสอง โอเค เดี๋ยวเรามาลุยชุดคลาสสิกกันนะครับ ผมใช้ Variation Mystic นะ ในระดับ Medium นี่แหละ แค่ Medium ก็แย่แล้ว วอร์มปุ๊บ มาลุยปั๊บ ตัวแรกเป็นคริทาน่านะ มาครับ องค์หญิงของเราในภาค สิบ
Why do you linger, Ermac?
ทำไมนายมัวชักช้ายืดยาด ผมกำลังรอคำสั่ง
I will redirect you.
ฉันจะมอบคำสั่งมาให้เดี๋ยวนี้แหละ มา วอร์มมาแล้ว อืม หนึ่ง สอง คอมโบไหนใช้ได้ก็ใส่มาก่อน โอ้ย ให้ตายเถอะ หนึ่ง สอง นี่นะ โอ้ย ให้ตายเถอะ ไม่ได้เล่นนานเลยภาคนี้ อืม นี่นะโซบัส มาองค์หญิง ผมจะไม่ fatality เธอหรอก อืม กรีดไปสิ นี่นะองค์หญิง ห้ามหนีเที่ยว ท่านพ่อท่าน ให้พากลับวัง อืม อืมบล็อกเก่ง โดนแกร็บไป อืม หนึ่งสองสาม นินจา ผมชอบชุดแบบนินจาคลาสสิกนะมันดูดีมากเลย แบบอิงมาจากภาคคลาสสิกนะ ไป ต่อไปเป็นทาเคดะ ลูกของเคนชิ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของสกอร์เปียนอีกทีหนึ่งฮันโซฮาซาชินั่นเอง แต่อาวุธมันเท่มากเลยทาเคดะเนี่ย
There's conflict among your souls.
จิตวิญญาณนายมันดูขัดแย้งกันนะ ส่วนนายนะมันเป็นข้อผิด พลาด
Let's stir the pot a bit.
มาดูกันสิล่ะ มาท่าต่อสู้มันเร็วมากเลย โอ้ย อืม แกร็บมา อือ โอ้ย คนที่เล่นทาเคดาคนโหดนี่ผมแบบดูพวกฝรั่งเล่นนะโคตรโหดเลย อืม โอ้ย สำหรับผมแค่ normal ก็มันแล้ว อือ โอ้โห มา โอ้ย นี่แน่ โอ้ย อือโดน นี่แน่ เจอกระแทกด้วยวิญญาณ อืมกระชากวิญญาณ ดื้ออีก โอ้ยผมเบลออีกแล้วให้ตายเถอะ อืมหยุดจัดเลย โคตรเท่ นี่ก็เป็นอีกผล ที่ผมชอบ Ermac ท่ามันโคตรเท่เลย นอนพักซะทักคิดะ นายต้องสืบสาน ตระกูลของนายต่อไป ลุยต่อเลยครับเออรอนแบล็ก เป็นตัวละครที่โคตรเถื่อน ผมดูตอนทัวร์นาเมนต์ Mortal Kombat X ทัวร์นาเมนต์นะนะที่ Sonic Fox เขาใช้เล่นโคตรเถื่อนเลย โอเคเรามาดูกันครับ ฉันเคยเจอผีมาแล้วเว้ย เรานะคือวิญญาณหลายดวงต่างหาก นายมันแค่ถังขยะของคนตายนะ เออรอนแบ็กมันก็เข้าใจมาหาด่าเรา อืม เปิดไปก่อน โอ้ย ให้ตายเถอะ ภาคนี้โยนตะปู แต่ภาคสิบเอ็ด โยนยาพิษ โยนกรดเอซิด นี่นะ อืม อืม บล็อกได้เว้ย อืม ออกไปซะ เออ แรปมาก่อน ข้างหลังก็อะไรกันวะนะ มา ราวทูก่อน เฮ้ย หลบได้อีก นี่นะ โอ้ย หนึ่ง หนึ่ง โอ้ย เบลออีกแล้ว ให้ตายเถอะ ไหล โอ้ย อุตส่าห์หลบได้เมื่อกี้ ดื้ออีก นี่นะ เฮ้ย นี่ เริ่มเอาเรื่องแล้วนะ เริ่มตึง แต่ก็อย่างนี้แหละ ตาข้างหลังมันจะโหดขึ้น โอ้ย หนึ่ง สอง อืม เอ็กซเรย์เข้าไป กระแทกหน้า ตามด้วย Rider Kick โคตรเท่เลย Ermac เนี่ย ฉันก็ยังไม่ฆ่านายหรอกนะ เออร์แบ็ก เอาไว้ Brutality แล้วก็ Fatality ตาท้ายๆดีกว่า Ermac win. ไปครับลุยกันต่อ เจอกับซับซีโร่มา ดูซิมันมาชุดอะไรครับ วันนี้ นายมีวิญญาณทั้งหมดกี่ดวงแล้วนะ เรามีแทบจะเป็นพันดวงเลย นายนำมาไร้หัวใจ นายบอกว่าฉันมันไร้หัวใจกันเหรอ หืม โอ้ย ใจเย็นสิ อืม วาร์ปเขาให้ ใจโซกระแทกไปสิ นี่เนี่ย อืม โดนซะ ซับซิโร่ โอ้ย อืม โอ้ย ดื้อจะมัดเลย นี่เนี่ย ทำผมเกร็งไปเลย มา อืม ใส่ไปรัวๆก่อน ยังไงฮะซับซิโร่โอ๊ยไม่น่าไปท้ามันเลย <laughs> เออ ต้องโดนเอ็กซเรย์แล้วไหมอย่างเงี้ย หืม อืม ปิดท้ายไปแล้วกันนะ นอนพักไปซะ ซับซีโร่ อืม เรียบร้อย Ermac wins. Rank up อะไรกันเนี่ย โอเคครับไปกันต่อ โอ้ต่อไปเดโวล่างั้นเหรอ มันก็ fatality เลยแล้วกันนะ เยี่ยมแมลง คลั่ง แกฆ่าตัวละครเอกมาหลายตัวแล้วนะ ห้ามผ่านเข้ามาในพื้นที่ของจักรพรรดิ ฉันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ ฉันไม่เห็นด้วยนะ ต้องบ่นมากแล้วนะ ไม่นะ โซกระแทกไปสิ อืม หนึ่งสอง เออ โอ๊ย มันเริ่ม เริ่มโหดขึ้นมาแล้วเหรอ อือหือ ทุบอีกที โอ๊ย เล่นรุนแรงเหลือเกิน อืม เฮ้ย ไปเราทู วาร์ปโอ้ยมันหลบ มันรู้ ให้ตายเถอะเมื่อกี้ต่อคอมโบไม่ทัน อืมอันนี้ไปก่อนพักไป โอ้ย อืมเอ็กซเรย์เลยแล้วกัน จัดให้เต็มๆร้องอ้าไปดิ อืม ย้ำลงไป โอ้ยเอาโล่มากระแทกฉัน โอ้ยให้ตายเถอะเหมือนใจเอ็กซเรย์ เออโดนเจาะ อือ โอ้ย มันโหดว่ะ มาท้ายมันโหดแล้ว อืมจะทำอะไร นี่นะ จง แหลกสลายไปซะ เจ้าแมลง นี่นะกระชากออกมา Fatality เรียบร้อย ไปดูกันต่อ ต่อไปทันย่า ทันย่านี่เป็นตัวละครที่ทรยศทุกคนที่แบบทำงานด้วย ถ้าแพ้ก็จะพร้อมจะหักหลัง ดูซิเขาจะคุยอะไรกัน
Ermac.
Ermac เจ้าจะต้องตายเพราะช่วยเหลือมิลีน่า
Die for not.
ส่วนเจ้าตายอย่างไร้ค่า มา อย่าคนทรยศ โอ้ย อืม โซบัส นี่ โอ้ย หนึ่งสองสามเสยไปก่อน วาร์ปมา โอ้ย นี่นะโคตรชอบท่านี้ อืม round two อืม ดันไปก่อน ให้ตายเถอะ ชอบเผลอลืมบล็อก อืมกระแทกไม่ต้องร้อง จะวาร์ปไปไหนนักหนาแล้ว โอ้ย นี่ โอ้ย โดนเลย พลาดทีโดนมันเอาคืน ทำฉันเกรงไปหมดแล้ว ทันย่า โดนซะ อืมเรียบร้อย นอนไปซะอีผมก็ต่อคอมโบไม่ค่อยได้หรอก เล่นตามที่จำได้ วอร์มมาแล้วก็ลุยเลย โอเค ไปลุยกันต่อครับ มาต่อไปเจอท่านลอร์ดไรเดน เป็นเกียรติมากที่ได้ต่อสู้กับท่าน ถือซะว่าท่านมาซ้อมรบให้ข้าแล้วกันนะ ในทัวร์นาเมนต์ต่อไป
You wield great power.
นายมีพลังที่แข็งแกร่ง มันมาจากชาวคานไงล่ะ
My power is greater still.
ก็ยังเทียบข้าไม่ได้อยู่ดี ไฟ อืม เปิดด้วยท่านี้เสมอ โอ้ย ใจเย็นสิท่าน อืม วาร์ป นี่นะ หนึ่งสองสามเสยไป ทำอะไรท่าน โอ้ย บินอยู่นั่นแหละ นี่นะ โซบัส โอ้ย เมื่อกี้ผมทำไปเพื่ออะไร ผมไม่ได้จะกระโดดสักหน่อย เออเฮ้อให้ตายเถอะ ท่านใส่ค่ารัวเลยนะ ใส่ค่านัวเลย มา มันดิ เดินต่อ อืม ฟาดด้วยท่อไอเสีย ลืมไปเลยว่าทำอย่างนี้ได้ด้วย เออ โดนอีกแล้ว นี่นะ โอ้ย เถื่อนจัด ตาหลังมันเอาเรื่องมาก อืม เนี่ย หนึ่งสองวาร์ปแอมพลิฟาย ยอมสักทีเถอะท่านนะ เราจะไม่สังหารท่านหรอกนะเราไรเด่น ท่านจะต้องปกป้องเอิร์ธเรียม Ermac win ไปกันต่อ คนที่แปดซอนยาเบลดให้ตายเถอะผมจะไม่มีทางสังหารเธออย่างแน่นอน และจะไม่ brutality ด้วย มาซอนยา สาวเซ็กซี่แห่ง Special Force
Here's a pain in the ass.
นายนะมันน่าหงุดหงิด เธอน่ะเก่งเจ๋งที่สุดเด้อ
I'm better than the rest.
คนที่เหลือน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอก ถ้าแปลตรงไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ หนึ่งสองสามสี่แทกไป อืม อะไรซอนย่าหืม หนึ่งสอง ใส่คอมโบอย่างเดียว โอ้ยโดนแล้ว อืม อย่าเล่นกันแรงนักโอ้ย ทำไมอยู่ดีๆก็ดูนิ่งๆนะ อาจจะโหตาหลังก็ได้ มา อืม ใส่คอมโบไปหมดคิดอะไรออกกดต่อเลย โอ้ย ให้ตายเถอะ อย่าทำอย่างนี้สิ เธอชักเริ่มจะดื้อแล้วนะซอนย่า ให้ตายเถอะดื้อด้านจริงๆเลย โอ้ย เออ
Now get out of my face.
เอามั่งนี่นะ ให้ตายเถอะ นี่ หนึ่งสอง เอ็กซเรย์เลย ดื้อนัก โดนซะ อี นอนพักเถอะซอนย่าเอ้ย เฮ้ยข้างหลัง มันกำลังล่าเลย อดดูเลย โอเค เรียบร้อยครับไปลุยกันต่อ ใกล้จบเนื้อเรื่องย่อยแล้ว โอ้ต่อไปโกโร่ เผ่าโชคันนะครับผม เป็นอีกเผ่าหนึ่งที่อยู่ใน Outworld เหมือนกัน นอกจากพวกทาคาทันแบบบาราก้า Ermac เตรียมรับความพิโรธของชาวคานได้เลย ข้าพร้อมอยู่แล้ว อืม มาเลยครับ Prince Goro โอ้ย อือหือ นี่นะ โอ้ย หลบได้งั้นเหรอ โอ้โห โคตรเกลียดท่านี้ โอ้ย อืม เสยไป ดื้อด้านนักนะ เจ้าชายโกโร่ อืม โอ้ย นอนไปซะท่านนะ เดี๋ยวจะบูไทลิตี้แล้วกันนะ มา ราวทู หนึ่ง สอง โอ้ย โดนเบรกเกอร์ โอ้ย เออ อะไรวะนะ บังอาจหยุดคอมโบ อืม เอ็กซเรย์ไปเลยแล้วกันนะ กระแทกหน้า คลิกไว้ที่ก้านคอ อืม มา ท่านจะทำยังไง โอ้ย นี่นะ จับกระแทก อีกสักที ขอแกลบหน่อย โอ้ย ดื้ออีก ให้ตายเถอะ โอ้ย เฮ้ย อื้อหือ เกร็งกันหมดแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ย ข้าขอโทษ เจ้าชายโกโร่ เฮ้อ ยอมนะสิ อี Brutality
We are many. You are but one.
เรียบร้อยครับ ไป ถึงตัวสุดท้ายแล้วเป็นบอสแล้ว เจ้าชินอก ไปครับ เป็นบอสของภาคนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อเรื่องของ Ermac จะเป็นยังไงนะ ติดตามชมด้วยกันทุกคน ขอบคุณมากที่ดูถึงตรงนี้นะ มา จะมารับใช้ข้าไหมล่ะ ข้ารับใช้ Outworld เท่านั้น ก็แค่ตอนนี้เท่านั้นแล้ว ให้ตายเถอะ อืม บล็อกเก่ง โดนนี่ซะ อย่าเข้ามา โอ้ย ดื้ออีก เอาดื้ออีกแล้ว อืม ท่านจับทางข้าได้งั้นเหรอ โอ้ย นี่ไง ปาด้วยไห ออกไปซะ เจอโซบัส โอ้ย ท่านใช้อะไรนักหนาเนี่ยฮะ ท่านสแปมจังเลยนะท่านั้นนะ มาดูกันต่อ อืม วาร์ปมาก็เออ <laughs> โดนตบหน้า โอ้ อืม เออ ให้ตายเถอะ ท่านนี่มัน โหดร้ายจริงๆเลยนะ เออ เป็น Elder God แห่งยมโลกนะครับ อืม ตาสุดท้ายมันเอาเรื่องมาก ให้ตายเถอะ ท่านเริ่มจะดุแล้วนะ อืม นี่นะเอ็กซเรย์ปิดท้ายแล้วกันนะ โอ้ย อืม นี่มันเริ่มเกินจะ ควบคุมแล้ว หยุดสักทีท่านนะ อืม เรียบร้อย เอ้า มันมีต่อนี่ว่าลืมไปเลย มันจะใช้ไอ้ร่างนั้นน่ะที่เป็นเหมือนจอมมารน่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน
Tremble before me as I absorb Earthrealm's power.
มันเอาจินเซเนจีของ Temple Sky Temple ไปใช้นะครับ เครื่องรางของชินอกมันมีพลังเยอะมาก ผมเล่นกับมันครั้งแรกที่ผมโดนมันฆ่าตายเนี่ย โอ้ย เริ่มมาก็ โอ้โห จะหมดหลอดแล้วเนี่ย อืม ใจเย็นสิท่านอ่ะ โอ้ย ท่าตีมันโคตรแรงเลย อืม ไปไกล โอ้ย อืม โอ้ย กลัวจะลน หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม นี่นะ โอ้ยท่าน อย่านะ อย่าฆ่าข้า อืม กระซวกออกมา เอา amulet ออกมา เรียบร้อย ถึงก็ลงไปดิ้น มาดูกันว่าเนื้อเรื่องของ Ermac จะเป็นยังไงนะ หลังจากที่เขาใช้ชีวิตเปล่าเปลี่ยว Ermac ก็ได้เดินค้นหาเข้าไปในป้อมปราการร้างที่เป็นหลังเก่าของชาวคานนะนะ เขาเดินตามหาบางอย่างที่มันเรียกหาเขา ทันใดนั้นก็มีกลุ่มมวลพลังงานที่เป็นเศษฝุ่นพุ่งตรงไปที่หน้าอกของเขาเลยล่ะ มันปลดปล่อยวิญญาณดวงหนึ่งออกมา เศษฝุ่นนั้นเริ่มกลายเป็นรูปเป็นร่างคน ดูดกลืนวิญญาณดวงแล้วดวงเล่า Ermac ที่กำลังอ่อนแอ ได้จ้องมองไปที่ชายคนนั้น เขาพยายามจะนึกว่าเป็นใคร พ่อมดแชงซุง ฟื้นคืนจากความตาย ก็ถือเป็นแต่ละตัวที่มันแบบเป็น ending ของแต่ละภาค สามารถเอาไปทำเป็นเนื้อเรื่องแบบแอนิเมชันหรือว่าหนังต่อไปได้เลยนะ คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหม เขาจะหยิบส่วนไหนมาก็ได้ คือแบบแต่ละอย่างเป็นไปได้หมด แชงซุงที่ย้อนกลับมา จะมาจากไทม์ไลน์ของ Ermac ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าในเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยแชงซุงเขาก็ฟื้นคืนชีพไม่รู้กี่รอบแล้วนะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูถึงจบคลิปนะ โอ้โห แค่เนื้อเรื่องแค่ตัวเดียวนี่ก็ปาเข้าไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลย ถือเป็นงานที่ก็แอบเหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็ทำเพื่อความมันนะ ขอบคุณมากๆที่ดูถึงตรงนี้นะครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร หรือว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม See you.